อ่ะพูดถึงเรื่องของคนเสียชีวิตค่ะ เมื่อวานนี้ที่เราคุยกัน
อืม
ว่าที่มีโพสต์ตามหาคนน่ะนะคะก็คือตามหาภรรยาเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
โดยสามีเป็นคนโพสต์ว่าภรรยาหายไป แล้วก็หายไป
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว อยากให้แจ้งคนหาย
ใช่ครับ
ทุกคนก็ตามหาปรากฏว่าเรื่องมันกลับตาลปัตรคุณผู้ชม คนที่ตามหาเนี่ยคือคนที่ฆ่าค่ะ ตัวสามีก็คือนายทอยเนี่ยแหละฆ่าน้องนุ่นที่เป็นภรรยานะคะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปพบหลักฐานมัดแน่น แล้วก็ทำให้เจ้าตัวจนมุมต่อหลักฐาน ยอมรับแหละค่ะว่าสารภาพที่ทำเนี่ยคือใช้หินไปทุบหัว
อืม
ภรรยาแล้วก็เอาศพใส่รถไปเผาริมทางที่จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
ก็คือที่มี จี พี เอส เนี่ยโชว์ล่าสุดนะคุณผู้ชม
อืม
วันนี้ทางตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดนะคะ ก็ควบคุมตัวทอยที่เป็นสามีเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เบื้องต้นตัวของเจ้าตัวยอมรับว่าเกิดจากปัญหาภายในครอบครัวก็เลยทำเหตุนี้ขึ้น
อืม
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้มันสะเทือนขวัญสังคมมากนะคะ ไปดูรายละเอียดกันสักหน่อย ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ควบคุมตัวในทอย คือนายสิริชัยที่เป็นผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกาย นางสาวชลดาหรือว่านุ่นที่เป็นภรรยา จนเสียชีวิต ก่อนที่จะนำร่างของคุณนุ่นเนี่ยไปเผาอำพรางในสวนยางพาราแห่งหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรี มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ จุดแรกค่ะคุณผู้ชม ตำรวจคุมตัวมาที่บ้านพักย่านเมืองทองธานี ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาเนี่ยทำร้ายผู้เสียชีวิตโดยใช้ของแข็ง จุดนี้มี ซี ซี ที วี ให้เห็นด้วยคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จำนวนด้วยหลักฐานแล้วหนึ่งนะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกมีการใช้วัตถุคล้ายก้อนหินเนี่ยทุบทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตรวมถึงจุดขึ้นลงบริเวณที่จอดรถด้วย ส่วนจุดที่สองค่ะ เป็นจุดที่ผู้ต้องหาเดินทางมาซื้อน้ำมันในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท บริเวณแจ้งวัฒนะปากเกร็ดซอย สิบห้า คือซื้อน้ำมันไปเนี่ยเพื่อไปเผาอำพรางร่างของภรรยา แล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัดปราจีนบุรี ช่วงสายของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ แล้วคุณผู้ชมคะ ลูกนั่งอยู่ในรถด้วย เอาลูกไปทุกหนแห่ง
ก็ ก็คืออยู่ในเหตุการณ์ด้วย น่าจะตลอดระยะเวลาที่
ตลอด
ที่ ที่ก่อคดีนี้ขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ จุดที่สามค่ะคุณผู้ชม เป็นจุดที่ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย โดยจอดรถระหว่างทางกลับบ้านนะคะ ก็ตรงนี้แหละค่ะ เป็นริมถนนแจ้งวัฒนะ อันนี้คือทำร้ายร่างกายแต่ยังไม่ได้เสียชีวิตนะคะ อยู่ที่บริเวณถนนริมแจ้งวัฒนะปากเกร็ดซอย สามสิบหก หลังจากที่ไปรับประทานอาหารฉลองวันเกิดของสามีเนี่ยแหละ ที่ย่านเลียบทางด่วนรามอินทรา ก่อนที่ผู้ต้องหาพยายามนำภรรยาขึ้นรถ แล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านพักซึ่งจุดนี้เป็นจุดแรกนะคะ คุณผู้ชมที่เริ่มมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็มี ซี ซีที
อืม
วี เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็มาดู จุดที่สี่กันต่อนะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่เขาทิ้งศพก่อนที่จะเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาบริเวณสวนยางพาราในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรี อย่างที่บอกใน Facebook นะครับว่าตอนนี้เพิ่งเห็นสัญญาณ จี พี เอส อยู่ตรงแถวๆนั้นนะครับ
ค่ะ
พันตำรวจเอกสมพลวงศรีสุนทรนะครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาได้สารภาพถึงเหตุจูงใจในการก่อเหตุว่าเป็นปัญหาภายในครอบครัว ผู้ต้องหาก็สำนึกผิดในภายหลังและเสียใจกับเหตุการณ์ที่ได้กระทำลงไป เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาสองข้อหาครับ คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางและทำลายศพด้วยครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ถ้าเรามาดูข้อมูลสถิติจากการให้บริการสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยทางกระทรวงพม.หรือว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ คือชี้ให้เห็นว่าณตอนนี้เนี่ยเรื่องของอัตราความรุนแรงที่เกิดขึ้นยังคงเป็นฝ่ายหญิงที่ถูกกระทำมากกว่านะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปดูข้อมูลในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีการร้องเรียนว่าถูกกระทำรุนแรงอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าคนค่ะ ก็แยกเป็นหญิงเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าคน ชาย หนึ่งพัน กว่าคน จำนวนนี้ทั้งหมดนี้เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะคะ ก็คิดเป็นประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าคนคุณผู้ชม
อืมเยอะมาก
ทีนี้เนี่ย สังคมเกิดคำถามแล้วว่า
ครับ
การกระทำแบบนี้เนี่ยตัวของคุณนุ่นเองที่เป็นผู้เสียชีวิต
ครับ
ไม่ได้โดนตั้งแต่ครั้งแรกคือโดนมาหลายปี นี่ก็ไม่น่าใช่เคสแรกด้วย
อืม
ไม่รู้ว่าในสังคมไทยในยุคนี้เนี่ยยังจะมีกรณีแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมอย่างไร
ครับ
มันต้องมีบทเรียน มันต้องมีการแก้ไขแล้วนะ
ต้องถอดบทเรียนนี้ออกมา แล้วก็อาจจะต้องมีการเพิ่มในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ พอเวลาที่เราเห็นคู่สามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ต้องเข้ามายุ่ง
อืม เป็นเรื่องของสามีภรรยา
มันเป็นเรื่องของสามีภรรยาต่อไปนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าครับ
อืม
ที่เราจะสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือ หรือมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้ตัวเลขเหล่านี้นั้นมันลดลงได้
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือวิธีการที่จะออกจากเรื่องของปัญหาความรุนแรงแบบนี้ได้ ก็คือยุติความสัมพันธ์เอาไว้ก่อน
อืม
นี่เป็นสิ่งแรกๆนะครับที่จำเป็นจะต้องทำ คือถ้าเขารักเราเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายเรา
จริงค่ะ
ใช้หลักเกณฑ์นี้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมีการลงไม้ลงมือกันเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าเขาไม่รักเราแล้ว
อืม
อันนี้นักจิตวิทยาก็แนะนำมาละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ